เพลงนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 คอร์ดนะครับ คอร์ดแรกคือคอร์ด A คอร์ดที่ 2 คือ E คอร์ดที่ 3 คือ F sharp minor คอร์ดสุดท้ายคือคอร์ด D นะครับ ดูไม่ทัน pause ดูคอร์ดก่อนนะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในจังหวะ 6-8 นะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เพลงปกติที่เราเล่นกันอ่ะ1ห้องมันจะมี 4 จังหวะ เราจะนับ 1 2 3 4 แต่อันนี้ครับเราจะนับเป็น 6 1 2 3 4 5 6 โดยที่ตัวเน้นเนี่ยครับจะอยู่ที่ 1 กับ 4 นะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 โดยมือขวานะครับ เราจะเล่นลงขึ้นลงขึ้นลงสลับกันไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ให้เราเน้นที่ 1 กับ 4 นะครับ ลงขึ้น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 ลง ใครที่มีปัญหาในการนับแล้วงงนะครับ ลองเล่นเป็นแบบนี้ ลงขึ้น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 เปลี่ยน เปลี่ยนนี่หมายถึงเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลง เล่นแบบนี้นะครับทั้งเพลง โอเคประมาณนี้ ส่วนท่อน intro นะครับ เริ่มจากเฟรตที่ 2 สายที่ 3 นะครับ ใช้นิ้วชี้กด ดีด1ที่ แล้วก็ hammer on นะครับ ไปที่เฟรตที่ 4 สายที่ 3 เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ นิ้วชี้กดที่เฟรตที่ 2 สายที่ 2 มือขวาจะเป็นดีดลง แล้วก็ดีดขึ้น กลับขึ้นมาเฟสที่ 4 สายที่ 3 นิ้วนางเหมือนเดิม เฟสที่ 2 สายที่ 3 นิ้วชี้ เฟสที่ 4 สายที่ 4 นะครับ ยังเป็นนิ้วนางอยู่เหมือนเดิม กลับมาเฟสที่ 2 สายที่ 4 นะครับ เสร็จแล้วไล่กลับไป เฟสที่ 2 สายที่ 4 เฟสที่ 4 สายที่ 4 เฟสที่ 2 สายที่ 3 แล้วก็สไลด์มาครับ เฟสที่ 4 สายที่ 3 เสร็จแล้วเราจะเล่นสายเปล่านะครับ สายที่ 2 กับ 1 แล้วก็มาเล่นตรงนี้ ก็เป็นเฟสที่ 2 สายที่ 3 นะครับ แล้วก็สายเปล่าอีก 2 สาย แล้วก็ใช้นิ้วนางรับเฟสที่ 4 สายที่ 3 ครับ แล้วก็สไลด์มาเฟสที่ 6 สายที่ 3 พร้อมกับใช้นิ้วกลางครับ กดเฟสที่ 5 สายที่ 2 กลับขึ้นมากดเฟสที่ 6 สายที่ 3 นะครับ นิ้วชี้กลับไปเฟสที่ 4 สายที่ 3 ถอยมาเฟสที่ 2 เฟสที่ 2 สายที่ 4 ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็น hammer on เฟสที่ 2 กับ 4 ก็ลงมารับด้วยนิ้วชี้เฟสที่ 2 สายที่ 3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะดึงสายลงนิดนึงนะครับ ดึงแล้วก็ผ่อนให้กลับมาอยู่ที่เดิม ครึ่งแรกจะเป็นแบบนี้ครับ ถัดไปครึ่งที่2นะครับ ขึ้นเหมือนกันเลย เราสไลด์ครับ เราจะใช้นิ้วชี้สไลด์มาใช่ไหม เราจะไม่ลงสายเปล่าละ เราจะเป็นเล่นคู่เสียงแบบนี้แทนนะครับ นิ้วกลางกดเฟสที่ 5 สายที่ 2 เล่นคู่กันแบบนี้นะครับ ใช้ฟอร์มมือนี้เลยครับ สไลด์ไปเฟสที่ 7 กับเฟสที่ 6 นะครับ ก็สไลด์กลับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เรากดค้างไว้ สไลด์แล้วก็สไลด์กลับ เราจะไม่ผ่อนแรงในการกดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนิ้วครับ นิ้วชี้มากดเฟสที่ 5 สายที่ 2 ที2ทีครับ เฟสที่ 5 สายที่ 2 ทีที่ 2 เนี่ยเรา hammer on เข้าเฟสที่ 7 นิ้วชี้ลงมารับเฟสที่ 5 สายที่ 1 นิ้วนางครับลงมาเฟสที่ 7 สายที่ 1 แล้วก็ดันขึ้นนิดนึง ดันแล้วก็ผ่อนลงนะครับ แล้วก็กลับมาดีดเฟสที่ 5 สายที่ 1 ขึ้นมาเฟสที่ 7 สายที่ 2 นะครับ แล้วก็ นิ้วชี้เฟสที่ 5 สายที่ 2 นิ้วกลางเฟสที่ 6 สายที่ 3 ตรงนี้จะต่อกันนิดนึง ใช้ฟอร์มนี้นะครับ ถอยมา เป็นเฟสที่ 3 กับเฟสที่ 4 นะครับ ดีดแล้วก็สไลด์มาเฟสที่ 5 นะครับ ใช้นิ้วชี้เป็นหลักนะ เมื่อกี้นิ้วชี้อยู่เฟสที่ 3 ใช่ไหม สไลด์มาเฟสที่ 5 แล้วก็สไลด์กลับ พร้อมกับใช้นิ้วชี้ไว้ที่เฟสที่ 2 ที่ 2 สายที่ 3 นิ้วกลางรับเฟสที่ 3 สายที่ 2 แล้วก็สไลด์ มาเฟสที่ 5 นะครับ นี่คือท่อน intro นะครับ ทั้งหมดจบเท่านี้